นี้ภูมิใจไทยฮะมติสส.ภูมิใจไทยไม่ร่วมพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ นี่คือแบนเนอร์ของพรรคภูมิใจไทยอย่างเป็นทางการ
ค่ะ ชัดเจนค่ะ
แล้วก็บางช่วงที่สัมภาษณ์เมื่อวานฮะ ตอกย้ำทำไม
พรรคภูมิใจไทย
ถึงยืนยันออกมาแบบนี้
มีมติเป็นเอกพรรคภูมิใจไทยมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าเรา ไม่ร่วมพิจารณา นะครับ เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 ของ ที่ประชุมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ครับ ก็เรา พิจารณาแล้วเราเห็นว่าการที่บรรจุวาระ นี้เข้ามา มันยังมีความ ขัดแย้งกับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญปี 64 นะครับ
นี่คือบางส่วนนะ
แล้ว
ค่ะ
ที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยให้สัมภาษณ์
ก็ซึ่ง กำหนดด้วยว่า
นะแล้วก็ยืนกันเป็น เรียกว่าเป็นแถวเลยก็มีเลขาธิการพรรคนะ
กำหนดด้วยว่า
เนี่ยที่อยู่ข้างๆนะคุณชัยชนกชิดชอบแล้วก็กรรมการบริหารพรรค
อืนี่คือหลังจากประชุมสส
พี่น้องประชาชนก่อน
นะ
ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นอาจารย์นันทิวัฒน์สามารถโพสต์เฟซบุ๊ก
สุ่มเสี่ยง
ใช่ค่ะท่านก็บอกเลยบอกว่าพี่หนูนายแน่มาก
ภูมิใจไทย
โอ้โห
แผนแก้รัฐธรรมนูญของสสน่าจะแท้งเรื่องไม่ทันจะเข้าพิจารณาในสภาภูมิใจไทยโดยพี่หนูประกาศไม่เอาด้วยสุดยอดครับพี่หนูนายแน่มากไม่สนใจท่าทีพรรคใหญ่ว่าโกรธไหมพรรคอื่นๆว่ายังไงจะนิ่งอมพนำอยู่ทำไมรวมไทยชาติไทยพัฒนาประชาปัตย์ประกาศท่าทีออกมาเลยจะช้าอยู่ใยคนไทยจะได้รู้เลือกตั้งครั้งหน้าจะเลือกใครศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยชัดเจนแล้วจะแก้ต้องให้ประชาชนลงมติก่อนลงประชามติก่อนทำขัดคำวินิจฉัยตัวใครตัวมันประการสำคัญแก้ทำไมใครได้ประโยชน์ประชาชนได้อะไรจากการแก้รัฐธรรมนูญมาตราไหนแก้แล้วประชาชนจะรวยขึ้นมีแต่นักการเมืองแก้เพื่อตัวเองเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปราบโกงไม่ให้สสเกี่ยวข้องแทรกแซงงบประมาณแถมวิชาโกงเสนอแก้มาตรา256มาตรานี้ให้แก้รัฐธรรมนูญรายมาตราไม่ใช่แก้ใหม่ทั้งฉบับโดยสสรเริ่มต้นก็โกงแล้วจะสอดไส้อะไรอีกอยากเห็นความชัดเจนของพรรคที่เงียบอยู่ล้มไปเลย
นี่อันนี้อาจารย์นันทิวัฒน์สามารถฮะ
ค่ะ
พี่หนูนายแน่มาก
ค่ะ
นี่โพสต์เฟซบุ๊กสนับสนุน